เงินด่วนยืมได้มีอยู่จริง เฮงลิสซิ่ง ศูนย์รวมแห่งบริการให้ยืมเงินออนไลน์ เฮงลิสซิ่ง ไม่ได้ให้บริการเฉพาะสินเชื่อจากรถยนต์เท่านั้น เพราะบุคคลธรรมดาก็สามารถรับเงินสดได้เช่นกัน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือผู้ค้ำประกัน วงเงินสูงสุดถึง 45,000 บาท หรือ 1.5 เท่าของรายได้ต่อเดือน และมีสำนักงานให้บริการกว่า 400 สาขาทั่วประเทศ สวัสดีครับ ผมพีรพงศ์ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราครับ เฮงลิสซิ่ง ศูนย์รวมแห่งบริการให้ยืมเงินออนไลน์ โดยสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเฮงลิสซิ่งมีดังนี้ครับ เฮงลิสซิ่งให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 45,000 บาท ระยะเวลากู้ยืมเลือกได้ตั้งแต่ 12 ถึง 36 งวด อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก สูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปี มีบริการหลังการให้บริการ ใช้เวลาอนุมัติสินเชื่อ 1-3 วันทำการ ก่อนที่จะสมัครเพื่อยื่นขอสินเชื่อจากเฮงลิสซิ่ง เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าคุณสมบัติของผู้กู้ต้องเป็นอย่างไร กู้ได้ทุกคนไหม ใช้เอกสารอะไรบ้าง โดยคุณสมบัติของสินเชื่อเฮงลิสซิ่งมีดังนี้ครับ 1. ผู้ขอสินเชื่อต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยที่มีอายุ 20-65 ปี 2. ต้องมีรายได้ประจำเดือน 6,000 บาทขึ้นไป 3. ต้องทำงานแล้วอย่างน้อย 4 เดือนขึ้นไป 4. ต้องไม่ได้อยู่ในช่วงทดลองงานพักงานหรือระหว่างพิจารณาโทษ 5. ต้องพักอาศัยที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและสถานที่ทำงาน 6. ระยะทางที่พักต้องไม่เกิน 30 กิโลเมตร จากที่ตั้งสาขา 7. ผู้ขอสินเชื่อต้องมีบัญชีสินเชื่อส่วนบุคคลรวมทั้งหมดไม่เกิน 3 แห่ง นั่นก็เป็นคุณสมบัติ 7 ข้อที่คุณต้องมีก่อนขอสินเชื่อนะครับ ถ้าคุณผ่านคุณสมบัติทั้ง 7 ข้อแล้ว ต่อไปก็คือเอกสารหรือหลักค้ำประกันที่ต้องใช้ ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าสำหรับสินเชื่อเฮงลิสซิ่งแล้ว ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือผู้ค้ำประกัน ส่วนเอกสารประกอบการยื่นสินเชื่อก็ไม่เยอะ ส่วนใหญ่เป็นเอกสารที่ใช้โดยทั่วไป โดยมีดังนี้ครับ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขอสินเชื่อ 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. ใบเปลี่ยนชื่อสกุล ถ้ามี 4. หนังสือรับรองเงินเดือนฉบับจริงอายุไม่เกิน 1 เดือน 5. สลิปเงินเดือนฉบับจริงย้อนหลัง 1 เดือนล่าสุด สำหรับขั้นตอนการสมัครเพื่อขอเฮงลิสซิ่งสินเชื่อส่วนบุคคล คุณก็สามารถเลือกใช้ช่องทางที่สะดวกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์ ผ่าน LINE หรือติดต่อหาทีมงาน ทุกวิธีใช้งานจริงได้หมดนะครับ แต่ว่าในวันนี้ครับเราจะมายกตัวอย่างวิธีการสมัครสินเชื่อเฮงลิสซิ่งผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งคุณสามารถทำตามได้ตามวิธีดังต่อไปนี้เลยนะครับ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์หลักของเฮงลิสซิ่ง จากนั้นเลือกสินเชื่อที่ต้องการ จากแถบบริการของเรา 2. กดที่ปุ่มคลิกสมัครสินเชื่อเพื่อดำเนินการต่อ 3. กรอกข้อมูลเบื้องต้น เช่น ชื่อ สกุล และเบอร์มือถือ 4. กดสมัครสินเชื่อแล้วรอการอนุมัติ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1-3 วันทำการนะครับ เฮงลิสซิ่งปลอดภัยและมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน เฮงลิสซิ่งมีการดำเนินงานในนามบริษัท มีการจดทะเบียน และมีหน่วยงานที่กำกับดูแลสถาบันการเงิน เช่น ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นต้น ดังนั้นความน่าเชื่อถือในส่วนนี้คงตอบโจทย์ผู้ใช้บริการในยุคนี้ได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับลิงก์รีวิวตัวเต็มการใช้งานเฮงลิสซิ่งสินเชื่อส่วนบุคคล ผมได้ใส่ลิงก์ไว้ในใต้วิดีโอนี้แล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ